สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านหลังจากที่ได้ตัดเครือกล้วยออกไปเพื่อรับประทานแล้ว ผมจึงได้ตัดต้นกล้วยโค่นมันลงมานะครับ แล้วก็นำมาสับสับสับทั้งต้นกล้วยและใบและก้านของมัน เพื่อนำไปคลุมโคนต้นไม้ที่สวนป่านะครับ สร้างเป็นปุ๋ยพืชสดธรรมชาติ ต้นกล้วยก็ดีใบก็ดีก้านกล้วยก็ดี มีความชุ่มชื้นของน้ำสูงนะครับ จะได้เป็นแหล่งน้ำโอเอซิสธรรมชาติให้กับต้นไม้ที่สวนป่า หลังจากมันแห้งแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยธรรมชาติให้กับต้นไม้ที่สวนป่า ได้ทดลองกับต้นไม้ที่สวนป่าแล้วหลายต้น ได้รับการตอบรับจากต้นไม้เป็นอย่างดี